ลงมาเดินเล่น เห็นว่าวันนี้อากาศบ่ค่อยอั่น <laughs> บ่ค่อยหนาวปานใดแต่ว่าก็เย็นอยู่เพื่อนๆลงมาเดินเล่นพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ต้นไม้ต้นไหล อืม ต้นคริสต์มาสต้นนี้ก็สวยงามเพื่อนๆเขียวสวยดี <laughs> สวยงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> พาเดินชมเพื่อนๆโอ้ยหนาวเย็นมากๆเลยหนาวหนาวหนาว หนาวเย็นสุดๆ <laughs> แค่นี้ก็หนาวเนาะเพื่อนๆเนาะหนาวมากๆเลย หนาวก็จะได้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆบรรยากาศ ก็จะเดินชม ความ หิมะ ดังกุบกับกุบกับ หล่น มีแต่ต้นไม้ดูดินดูเพื่อนๆเด้อดินดำดีคัก อุ้ยนก <laughs> นกบิน ต้นไม้คิดว่ามันตายนี่ที่ยายกบบอกเพื่อนๆนี่บ่รู้เดี๋ยวรอดู รอดูอัน หิมะละลายเบิดเพื่อนๆรอดูหิมะละลายเบิดว่า เพิ่นจะให้ตัดบ่เพิ่นจะให้ช่วยทำอะไรยังไงเดี๋ยวยายกบจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเพื่อนๆจ้าตอนนี้มาเดิน ต้นนั้น คริสต์มาส มันเป็นหน่วยแบบนี้เพื่อนๆ <laughs> หน่วยต้นคริสต์มาส รอยนกมันมากินหลายๆ หล่นเต็มเลยแฟนว่าเม็ดมันกินได้คืออั่น คือเม็ดทานตะวันเนี่ยเพื่อนๆนะนี่ มันจะคือเม็ดทานตะวันเพื่อนๆดู เม็ดน้อยๆคือเม็ดทานตะวันเม็ดข้างในมันเด้อเพื่อนๆเนี่ยยายกบ เป็นคือสีเดียวกันแบบเม็ดทานตะวันเลยเพื่อนๆสีเดียวกันเลย หน่วยมัน มันต้องทุบเนาะ มันต้องทุบเอาเม็ดออก มันแม่นทุบมันต้องแกะ แกะเอาเม็ดออก รอยนกมากินเต็มเลยนี่เพื่อนๆรอยนกมากินเต็มเลย นกมันก็กินเนาะมันก็คล้ายเม็ดทานตะวันน่ะเพื่อนๆเห็นบ่คือคือเม็ดทานตะวันแต่อันนี้รอยนกรอยนกแกะกินเลยนี่ เต็มเลยนี่ เย็น หนาวยายกบก็มาเดินเล่นสัมผัส อยู่แต่ในห้องหลายหนาว อัน ในห้องมันก็บ่หนาวเลยเพื่อนๆแต่ว่า โอ้อยู่แต่ในห้องเนาะ บ่ออกไปไหน <laughs> มานั่งคุย เดินเล่นชมบรรยากาศเพื่อนๆชมบรรยากาศ สวนเพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้เพื่อนๆนี่ สวนเพิ่นก็ใหญ่อยู่อู้มาเห็นนั่น ตอน ตอต้นดอกกุหลาบเพิ่นเพื่อนๆนี่ อู้นี่เพิ่นตัดไว้ ต้นดอกกุหลาบ บ่ตายเด้นี่เพื่อนๆบ่ตายเด้ เดี๋ยวอั่น มันก็คงแตกดอก แฟนว่าเดี๋ยวมันพอมันกลับพอหิมะละลายแล้วมันจะแตก ดอกแตกอะไรออกมันจะสวยเพื่อนๆมันจะสวย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตไปพร้อมๆกันเพื่อนๆจ้ามาอัปเดตไปพร้อมๆกันนั่นเพื่อนๆนั่น อันเขียวๆกำลังขึ้นนะบ่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรก็คงจะเป็นต้นดอกไม้ของเพิ่นแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวยายกบจะพาเพื่อนๆอัปเดตชมกันอีกตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมจ้า